กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Awesome Corner กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมก็กลับมากับหนังสือเล่มเดิมนะครับ Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุข เขียนโดยคุณ Vex King นะครับ แล้วก็ได้รับการแปลเป็นหนังสือฉบับภาษาไทยโดย คุณกิษรารัตนาภิรัตน์คุโดครับ เราลองไปรับฟังเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้กันได้เลยครับ การพยายามทำให้ทุกคนพอใจ หวังว่าคุณจะเข้าใจชัดเจนแล้วนะครับว่าเราทำสิ่งต่างๆมากมายเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าอยากไปได้ดีและรักษาความสงบสุข ก็ต้องเห็นแก่ตัวบ้าง เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ และนี่ก็เป็นเหตุผลชัดเจนเลยว่าทำไมถึงไม่ควรแม้แต่จะลองทำเช่นนั้น เลิกพยายามทำให้คนอื่นพอใจ และหันมาสร้างความสุขให้ตัวเองได้แล้ว ผมเป็นคนที่ชอบช่วยคนอื่นแก้ปัญหาส่วนตัว และพบว่าการจะหยุดพยายามทำให้ทุกคนพอใจนั้นเป็นเรื่องยาก ผมเคยได้รับอีเมลสัปดาห์ละหลายร้อยฉบับที่เล่าปัญหาและขอความช่วยเหลือ ซึ่งโดยปกติแล้วผมก็อยากจะช่วย บางคนเขียนอีเมลยาวมากกว่า 2,000 คำ ผมไม่ชอบทำอะไรครึ่งๆกลางๆ จึงมักตอบอีเมลอย่างละเอียดถี่ถ้วน แต่พออ่านและตอบอีเมลยาวขนาดนี้จบก็ใช้เวลาไปมากทีเดียว การตอบทุกคนเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ บางคนก็โกรธเพราะรู้สึกว่าถูกเมิน ทำให้ผมรู้สึกแย่และเริ่มโทษตัวเอง แม้จะมีงานหนักหนากว่าที่ต้องทำให้สำเร็จ ผมก็อุทิศเวลาไปกับการตอบอีเมลเหล่านี้อย่างไม่สมเหตุสมผล ผมเริ่มเหนื่อยและตระหนักว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ จึงไม่ควรโหดร้ายกับตัวเองเกินไป การให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ นี่เป็นสิ่งที่ผมทำจริงๆ และไม่เคยมองย้อนกลับไปอีกเลย เชื่อว่าคุณก็มีประสบการณ์คล้ายกับผม ที่เติบโตมาในสังคมช่างตัดสินตอนเป็นเด็ก ตัวเลือกทางอาชีพที่สังคมมองว่าดี ก็ส่งต่อมาถึงผม เช่น ถ้าเป็นหมอ ใครๆก็มองว่าฉลาด ร่ำรวย และเห็นใจคนอื่น กระนั้นต่อให้เป็นหมอก็ยังโดนสังคมตัดสินอยู่ดี เช่น ถ้าผมยังโสดจนกระทั่งอายุ 30 ปี เพราะมัวแต่ทำงานตลอดเวลา ก็อาจบ่งบอกว่าผมมีบางอย่างผิดปกติ ถ้าผมไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ก็จะถูกมองว่ามีปัญหาทางการเงิน ถ้าผมเป็นหมอและมีทุกอย่างยกเว้นลูก คนก็จะมองว่าผมมีปัญหาเรื่องการสืบพันธุ์ สังคมมองเห็นข้อบกพร่องในตัวคุณเสมอเช่นนี้แหละ บางครั้งคุณก็ถูกกล่าวหาว่าอวดดีและดื้อดึง เพราะไม่ค่อยคิดถึงความเห็นของคนอื่น นี่เป็นพฤติกรรมสังคมที่ชอบตัดสินคนอื่น พวกเขาจึงได้ข้อสรุปเช่นนี้ ความคิดเห็นที่สร้างสรรค์อาจมีประโยชน์ต่อการเติบโต แต่ความคิดเห็นแบบทำลายล้างที่บั่นทอนกำลังใจ ไม่ได้มีเจตนาในแง่บวกต่อเราเลย ถ้าการสบประมาทและวิพากษ์วิจารณ์เช่นนี้มาในรูปแบบการแสดงความคิดเห็นก็ไม่ควรไปใส่ใจมากนัก ให้ความรู้สึกดีปกป้องคุณ หลังจากมุ่งมั่นว่าจะใช้ชีวิตแบบมองโลกในแง่ดีกว่าเดิม ผมก็เลิกนิสัยแย่ๆ และพยายามมองโลกแง่บวกให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เริ่มสังเกตว่าบางคนที่คบหาด้วยชอบนิสัยเดิมมากกว่า พวกเขาอยากให้ผมบ่น ขี้โมโห และชอบตัดสิน ราวกับว่าทัศนคติของผมเป็นบวกเกินไปสำหรับพวกเขา บางคนตราหน้าผมว่าเสแสร้ง ผมก็เข้าใจได้นะ เพราะผมเปลี่ยนจากคนขี้บ่นไปเป็นคนที่พยายามมองเห็นข้อดีในสิ่งต่างๆ พาตัวเองไปสู่ความถี่ทางอารมณ์ที่แตกต่างจากพวกเขา ยิ่งคุณมีสภาวะทางอารมณ์ต่างจากคนอื่นเท่าใด คุณก็ยิ่งดูไม่จริงสำหรับพวกเขา เรื่องนี้มีพื้นฐานมาจากกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนครับ ระยะห่างทำให้คนสองคนรู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ใกล้กัน เพราะพวกคุณไม่อาจส่งแรงสั่นสะเทือนให้กันได้ บางทีนี่ก็เป็นตัวบ่งชี้ที่ดีว่าคุณควรอยู่ห่างคนแบบไหน สิ่งที่เห็นได้ชัดจากพฤติกรรมใหม่ที่เป็นบวกของผมก็คือ ช่วยผลักบางคนออกไป เวลาเจอคนหยาบคาย ผมจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบที่อ่อนโยน ไม่เข้าร่วมในการสู้รบที่พวกเขาเตรียมให้ ทำให้อีกฝ่ายตีตัวออกห่าง เพราะไม่รู้ว่าทำไมผมถึงตอบโต้เช่นนั้น นี่เป็นเรื่องดีมาก เพราะพวกเขาอยู่ในความถี่ต่ำกว่าผมมาก แต่ไม่สนใจจะเพิ่มความถี่ของตัวเองเลย พวกเขาชินกับนิสัยเยาะเย้ยคนอื่นเกินกว่าจะเปลี่ยน พลังงานของพวกเราเข้ากันไม่ได้ สุดท้ายก็จากไปเอง โดยที่ผมไม่ต้องเป็นฝ่ายปลีกตัว กล้าที่จะออกจากงานแย่ๆ เชื่อไหมว่าเป้าหมายของคุณไม่ได้อยู่ที่การทำงานที่ไม่ชอบไปตลอดชีวิต ถ้ารู้ว่าตรอกบางแห่งได้ชื่อว่าเป็นแหล่งอาชญากรรม คงหลีกเลี่ยงเพราะรู้ว่าการเดินผ่านจะทำให้เสี่ยงต่อการเจอเรื่องเลวร้าย ไม่ว่าสถานะทางใจจะเป็นอย่างไรก็ตาม ขอยกตัวอย่างที่ดราม่าน้อยกว่าหน่อย ถ้าได้รับเชิญไปร่วมงานวันเกิด แล้วรู้ว่าคนที่ชอบทำร้ายจิตใจด้วยคำพูดจะมาร่วมงานด้วย คุณคงหลีกเลี่ยงเพื่อรักษาความสงบสุขภายใน เพราะรู้ว่าการปรากฏตัวของคุณมีแต่จะทำให้เกิดปัญหา แต่ก็มีสถานการณ์ที่เป็นพิษคล้ายคลึงกันที่ยากจะหลีกเลี่ยง กรณีที่พบบ่อยที่สุดก็คือที่ทำงานของคุณเอง อาจมีคนที่ทำให้ชีวิตย่ำแย่ แต่คุณจะอยู่บ้านตลอดก็ไม่ได้ ผมเคยเจอเรื่องแบบนี้ตอนทำงานในออฟฟิศร่วมกับผู้จัดการคนใหม่ที่เล่าไปในตอนต้น พอมองย้อนกลับไป ผมก็ไม่ได้โทษการกระทำของเขาฝ่ายเดียว เขาก็มีชีวิตของตัวเองและโดนกดดันจากเจ้านายอีกที และผมเองก็ไม่ใช่ลูกจ้างที่ดีที่สุด เพราะผมก็ไม่ได้ชอบงานที่ทำ จึงไม่ได้ใส่ใจงานเท่าไหร่ แม้จะรู้สึกขอบคุณที่มีงานดีๆทำ สัญญาณทั้งหลายก็แนะนำว่า ผมต้องออกจากงานและเดินตามความฝัน ผมต้องการเผยแพร่เรื่องบวกให้โลก และช่วยผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น จึงเลือกทางเดินที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญด้วยการออกจากงานและกระโจนเข้าสู่ความไม่รู้ นี่เป็นเรื่องเสี่ยงมาก ผมมีความมั่นคงทางการเงินอันน้อยนิด เพราะไม่ได้ออมเงินไว้มากนัก บางคนบอกกับผมว่าผมช่างกล้าหาญ บางก็มองว่าใส่ซื่อ แต่หลังจากลาออกแล้ว ผมตื่นเช้ามาแต่ละวันด้วยความรู้สึกขอบคุณ แม้จะมีภาระทางการเงินนิดหน่อย ก็ไม่อาจเอาอะไรมาแลกกับความสุขสงบที่ได้พบ ไม่นานผมก็ได้ทำตามสิ่งที่ใฝ่ฝัน และเริ่มทำบล็อกเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง ผมไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเอง และรู้สึกขอบคุณความยากลำบากทั้งหมดที่เผชิญมาก่อนจะเริ่มมีชีวิตใหม่ ความเจ็บปวดจากการทำงานผิด ได้ให้ภูมิปัญญาและทางออกแก่ผม ช่วยสร้างชีวิตที่ดีกว่าให้ตัวเองและคนอื่น ถึงกระนั้นคนเราก็มักจมปลักอยู่กับงานที่เป็นภัย ซึ่งผลักดันไปสู่สถานะทางอารมณ์อันย่ำแย่ และส่งผลเสียต่อสุขภาพ การออกจากงานที่ไม่สร้างความพึงพอใจ นับเป็นเรื่องท้าทาย และส่วนใหญ่ข้อจำกัดทางการเงิน ก็ป้องกันไม่ให้คุณพูดว่าพอกันที และต้องยอมรับสภาพ พวกเราต่างโหยหาความมั่นคงและความสบาย และการเข้าสู่ความไม่รู้เป็นเรื่องน่ากลัว แต่ก็ไม่อาจแน่ใจเรื่องความมั่นคงจากงานได้ คุณไม่มีอำนาจควบคุมเงินเดือน ขึ้นเงินเดือน เลื่อนตำแหน่ง หรือสิ่งอื่นใดในงานตัวเองเลย กระนั้นก็ยังทำงานต่อไป เมื่อตระหนักว่าตัวเองสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าสถานการณ์เป็นพิษที่ติดอยู่นี่ ขอให้กล้าที่จะพอเดินจากมา ไม่ต้องรีบร้อน แต่ถ้ายิ่งอยู่ในสภาพอันเป็นพิษนานเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งบ่อนทำลายชีวิตตัวเองเท่านั้น การที่คนอื่นจะมีอคติกับเรานั้นเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบใดที่เรายังสัมผัสและมีปฏิสัมพันธ์กับโลกใบนี้อย่างต่อเนื่อง เราก็ผูกมัดตัวเองให้ต้องเผชิญกับคนที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำ และกระทำกับเราอย่างไม่ใยดี ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อยู่รับฟังจนจบเนื้อหา ครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับที่ผมได้อ่านให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังไป ไม่ใช่ว่าทุกคนจำเป็นที่จะต้องลาออกจากงานประจำนะครับ หากงานประจำนั้นเป็นงานที่เราทำอยู่และมีความสุขในการทำงานทุกอย่างเป็นไปได้สวยเพื่อนร่วมงานที่ดีมีสังคมในที่ทำงานที่ดีเราก็ทำต่อไปเถอะครับ แต่ถ้าหากในที่ทำงานบางแห่ง ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่สภาพแวดล้อมในที่ทำงานก็ toxic เป็นพิษ เราก็อย่ากลัวที่จะออกจากงานประจำเพื่อมา ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข จริงๆการมีงานประจำก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ถ้าหากเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษหรือทำให้แรงสั่นสะเทือนของเราต่ำลง มันก็ไม่ได้มีผลดีกับชีวิตเรามากเท่าไหร่ครับ เน้นการใช้ชีวิตอย่างเบิกบานมีสติในแต่ละวันมีความพึงพอใจในการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็มอบพลังบวกให้กับคนรอบข้างแค่นี้ผมก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราแล้วครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awesome Corner กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะมุมนี้คือมุมที่สุดยอดสำหรับคุณเสมอ สวัสดีครับ